วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ แปดสิบแปด บังอาจ ค้องทองสองคนบังเกิดความขัดแย้งกัน ระหว่างที่พวกเขาเดินไปสนามฝึกยุทธ ข่าวก็แพร่ไปทั่วทั้งหน่วยคนเคาะยามแล้ว ค้องเงินค้องทองแดง ต่างชักชวนกันมารับประทานแตง มุ่งหน้าไปยังลานฝึกยุทธ ได้ยินแล้วหรือไม่ พวกเขาจะต่อยตีกันเพื่อแย่งชิงค้องทองแดงคนหนึ่ง เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไง เพื่อค้องทองแดงคนหนึ่ง ถึงกับทำให้ค้องทองสองท่านหันอาวุธเข้าหากัน เป็นความจริง หลายคนพบเห็นมากับตา เมื่อเช้าเถาหม่านไปขอคนจากหลี่อี้ชุน หลี่อี้ชุนไม่ยอมมอบให้ เกิดมีปากเสียงกัน จากนั้นต่างก็ไปแจ้งกับค้องทอง บรรดาเหล่าคนเคาะยามมารวมตัวกัน ผู้ที่ยังไม่ทราบเรื่องสอบถามจากผู้ที่ทราบ ต่างก็ถกถึงเรื่องนี้กันอย่างเซ็งแซ่ เมื่อทราบว่าเป็นการแย่งชิงตัวค้องทองแดงคนหนึ่ง ไม่มีผู้ใดไม่ตกใจ ค้องทองแดงเทียบได้กับตำรวจชั้นผู้น้อยคนหนึ่ง ในขณะที่ค้องทองมีศักดิ์ฐานะสูงส่ง ต่างกันราวกับฟ้ากับดิน เหตุผลนี้จึงทำให้ผู้คนยากจะเชื่อได้ ต่างถามหาสาเหตุที่แท้จริง แต่ไม่มีผู้ใดทราบเบื้องหลัง เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าตนเองกลายเป็นหญิงงามก่อเภทภัย สวีชีอันพร่ำบ่นในใจ เมื่อครู่เขาได้พบกับเจียงลี่จง สวีชีอันจึงพอคาดเดาเรื่องราวได้ วันนั้นหลังจากผิงหยวนป๋อถูกสังหาร ค้องทองผู้นี้ได้พบหน้าเขาคราหนึ่ง คาดว่าคงเห็นเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ฝึกทักษะสำนักซือเทียนเจี้ยน จึงบังเกิดความชื่นชม ต้องการรับเข้าสังกัด แต่หยางเอียนไม่ยินยอม สาเหตุอาจเป็นเพราะเขามีคุณสมบัติระดับหนึ่งบน ความรู้สึกเช่นนี้คล้ายกับชาติที่แล้ว ที่โรงเรียนต่างๆ มักช่วงชิงนักเรียนที่มีคุณสมบัติโดดเด่น หลี่อี้ชุนเคยบอกต่อเขาว่า เว่ยกงประเมินคุณสมบัติของเขาอยู่ในระดับหนึ่งบน ท่านพ่อเว่ยใจกว้างถึงเพียงนี้ เพียงเพราะบทกวีบทนั้นของข้า บทกวีที่แสดงความเห็นอกเห็นใจ ข้าได้รับการประเมินคุณสมบัติเช่นนี้ ไม่ควรรู้สึกกดดันอันใด สีชีอันมีสีหน้าคึกคัก ราวกับสตรีแพทย์สยา ที่กำลังรอให้บุรุษสองคนต่อสู้กัน การต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกยุทธระดับสูง น้อยครั้งจะได้พบเห็น สุดท้ายบุปผาจะตกอยู่ในมือผู้ใด เขากลับไม่ได้ใส่ใจนัก แม้จะอาลัยอาวรณ์พี่ชุน ซ่งถิงเฟิง จูกว่างเซี่ยวอยู่บ้าง แต่เขาเป็นเพียงระดับค้องทองแดงธรรมดาคนหนึ่ง การโยกย้ายบุคลากรย่อมเป็นเรื่องของหน่วยงาน เขาคัดค้านไปก็ไร้ผล บนหอข้างลานฝึกยุทธ มีระดับค้องทองหลายคน ยืนมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านหน้าต่าง เกิดอะไรขึ้นระหว่างหยางเอียนกับเจียงลี่จง เจียงลี่จงต้องการคนเคราะห์ยามค้องทองแดงสังกัดหยางเอียนคนหนึ่ง หยางเอียนไม่ยินยอม จึงเกิดปัญหาขึ้น หยางเอียนกับเจียงลี่จงไม่เคยมีความขัดแย้งกัน คงไม่ใช่ใช้เรื่องนี้มาคิดคดีเก่า นี่หมายความว่าปัญหาอยู่ที่ค้องทองแดงผู้นั้น คล้ายกับจะมีนามว่าสีชีอัน อืม ชื่อนี้คุ้นหูอยู่บ้าง คนที่ไขคดีเงินภาษี แต่เพียงเท่านี้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องลงมือกันกระมัง ข้าก็ไม่รู้ ชมดูความคึกครื้นไปก่อน ไว้เข้าไปถามจากเว่ยกง ระดับค้องทองสองคน เข้าสู่ลานฝึกยุทธ ปลดผ้าคลุม ลงมือโดยไม่มีอาการลังเลแม้แต่น้อย สีชีอันได้ยินเสียง ตึงดังขึ้น พื้นดินยุบลงไปหลายนิ้ว เจียงลี่จงพลันหายไปจากคลองจัสุ พริบตาต่อมาหยางเอียนยกแขนขึ้น โจมตีใส่ด้านซ้ายที่ไร้ผู้คน เปรี้ยง หมัดคู่หนึ่งปะทะกัน เปรี้ยง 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 มือเท้าทั้งสองของสองคน เหลือเพียงเงาเรือนราง เสียงที่เกิดจากการปะทะดังขึ้นไม่หยุด เร็วเกินไป รวดเร็วเกินไปแล้ว ตาเนื้อแทบไม่อาจจับภาพได้ สีชีอันเบิ่งตาโต พยายามเพ่งมอง ทว่าผู้ฝึกยุทธระดับสูงสองคนประลองกัน เป็นความเร็วเหนือขีดจำกัดที่ดวงตาของเขาจะมองเห็น หลังจากปะทะกันสิบกว่ากระบวนท่าเสร็จสิ้น ยังมีเสียงดังค้างอยู่อีกหลายอึดใจ ปะทะกันสิบกว่าครั้ง หลายสิบครั้งต่อหนึ่งเมียว สีชีอันตกตะลึง หากเปรียบเทียบ ตาของคนเป็นกล้อง ความเร็วในการต่อสู้ของผู้ฝึกยุทธระดับสูง เกินกว่าที่กล้องจะจับภาพได้ สีชีอันที่มีคะแนนวิชาอูหลีพอใช้ได้ พลันค้นพบปัญหาอย่างหนึ่ง การปะทะของทั้งสองคนไม่มีแรงสั่นสะเทือนตามหลัง การเคลื่อนไหวอาจลื่นไหล ทว่าแรงย่อมเกิดการกระทำต่อกัน เหตุใดพลังมหาศาลสองขุมเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด กลับไม่มีแรงปฏิกิริยา การเคลื่อนไหวไม่สะดุดติดขัดแม้แต่น้อย เป็นเพราะดวงตาของข้าไม่สามารถจับภาพได้ หรือนี่เป็นพลังที่มีเฉพาะผู้ฝึกยุทธขั้นสูง หากเป็นอย่างหลัง เช่นนั้นจะต้องเป็นผู้ฝึกยุทธระดับใดจึงมีความสามารถเช่นนี้ อืม จะต้องอยู่เหนือกว่าระดับเจ็ดผู้ฝึกฌานอย่างแน่นอน เพราะผู้ฝึกฌานคือการมุ่งฝึกตนทางด้านจิตใจ นอกจากนั้น ขณะที่ระดับค้องทองสองคนสู้กัน ลมปราณยังถูกกักเก็บอยู่ภายใน ซุกงำไม่รั่วไหล เรื่องนี้พอเข้าใจได้ หากต่อสู้โดยปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่ หน่วยคนเคาะยามคงราบเป็นหน้ากลอง เพียงชมดูความสนุกสนาน อย่าได้จริงจังเกินไป ซ่งถิงเฟิงตบบ่าสุยชีอันเบาๆ ระดับค้องทองประลองยุทธกันในหนึ่งปีมีให้ดูเพียงไม่กี่ครั้ง สุยชีอันเอ่ยถามว่า เจ้าคิดว่าผู้ใดจะเป็นฝ่ายชนะ ซ่งถิงเฟิงยิ้มพลางกล่าวว่า การต่อสู้ด้วยร่างกายและพละกำลังเช่นนี้ ระหว่างค้องทองด้วยกันต่างกันไม่มากนัก ฉะนั้นทุกครั้งที่ค้องทองประลองยุทธมักจะไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ ส่วนเหตุใดจึงต่อสู้กันด้วยร่างกายและกำลัง เหตุผลนั้นง่ายดายยิ่ง นี่เป็นเพียงการประลองไม่ใช่การต่อสู้เอาเป็นเอาตาย การต่อสู้ครั้งนี้ดำเนินไปชั่วยามเศษ คนเคาะยามกับเจ้าหน้าที่เดินจากไปกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า บ้างไปรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วไม่กลับมา บ้างรับประทานอาหารเสร็จก็กลับมาดูต่ออีกครู่หนึ่งก่อนจะกลับไปทำงาน ทำงานเสร็จก็มาชมดูอีกครู่หนึ่ง ในสายผู้ฝึกยุทธ คุณลักษณะเด่นของระดับเก้าผู้ฝึกกายธาตุก็คือ กำลังกายจะหนุนเนื่องไม่ขาดสาย แม้เป็นการกล่าวเกินจริงไปบ้าง แต่ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้ฝึกยุทธมีพละกำลังอันน่ากลัว ประเด็นนี้นางคณิกาดาวเด่นผู้นั้น ย่อมเห็นด้วยอย่างยิ่ง สีชีอันรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ ก็ไม่ได้กลับไปดูการต่อสู้อีก ในฐานะเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย เขายังต้องออกไปลาดตระเวนกับผู้ร่วมงาน ค้องทองสองคน ต่อสู้กันเสร็จ ก็ตรงกลับไปยังหอพลังเที่ยงธรรมอย่างเงียบงัน เว่ยเหวียน ยืนอยู่บนระเบียงชมทิวทัศน์ เฝ้ามองขั้นตอนทั้งหมดอย่างอดทน กระทั่งสองคนขึ้นมาบนหอ จึงได้กล่าววิจารณ์ว่า หยางเอียน ยังคงต้องฝึกฝนร่างกายต่อไป ไม่เช่นนั้น ผ่านไปอีกสิบปี เมื่อเลือดลมเสื่อมโทรม ชีวิตนี้อย่าหวังจะได้ขึ้นถึงระดับสาม อย่าเอาแต่ฝึกสำนึกทวนอย่างเดียว หยางเอียนพยักหน้าเบาๆ ลี่จง ให้ความสำคัญกับเลือดลมของตนเองมากเกินไป ต้องการรักษาร่างกายให้อยู่ในระดับสูงสุดตลอดเวลา แต่สิ่งที่เจ้าควรทำจริงๆคือส่งสำนึกดาบเข้าสู่หมัดและเท้า พลังการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นอีกมาก ลี่จงถอนหายใจกล่าวว่า เว่ยกงกล่าวเช่นนี้ หรือข้าหมดหวังจะขึ้นสู่ระดับสามแล้ว เว่ยเหวียนยิ้มแล้วกล่าวว่า ระดับสามไม่ใช่ขอบเขตของมนุษย์ธรรมดา ต้องพึ่งพาบุญวาสนา ไม่ใช่การฝึกฝนเพียงอย่างเดียว เจิ้นเป่ยอ๋องของพวกเรา ทำสงครามในสมรภูมิถึงสิบปี อยู่ท่ามกลางความเป็นความตายหลายสิบครั้ง จนพลิกฟื้นกลับขึ้นมาจากความตาย ตบะของพวกเจ้าจะไม่แก่กล้าพอ มหาขันธีผู้ที่ไร้กำลังแม้แต่จะฆ่าไก่ แต่กลับทำให้ระดับค้องทอง ยอมรับนับถืออย่างหมดใจ กล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อไม่อาจวัดผลแพ้ชนะ เรื่องโยกย้ายบุคลากรก็อย่าได้เอ่ยถึงอีก เจียงลี่จงพยักหน้าอย่างเสียดาย กล่าวว่า แต่ข้าน้อยมีเรื่องหนึ่งต้องการเรียนถาม เว่ยเหวียนพยักหน้า เจียงลี่จงกล่าวว่า ค้องทองแดงสีชีอันมีความพิเศษอันใด ค้องทองหยางจึงให้ความสำคัญ จนไม่ยอมสละให้ ท่าทีของหยางเอียนผิดปกติ หากเป็นเพียงค้องทองแดงธรรมดาคนหนึ่ง ด้วยตำแหน่งและการคบหาระหว่างค้องทองด้วยกัน ปกติแล้วย่อมไม่ปฏิเสธ เขาเล็งเห็นความสามารถในการไขคดีกับความสัมพันธ์ระหว่างสีชีอันกับสำนักซือเทียนเจี้ยน ทว่าสิ่งเหล่านี้ผู้ที่หลงใหลการฝึกยุทธอย่างหยางเอียนล้วนไม่เคยแยแส เจียงลี่จงกล่าวจบ พลันเห็นหนานกงเชี่ยนโหรเชิดปากอย่างไม่พอใจและไม่ยอมรับ เป็นไปตามคาด ค้องทองแดงสีชีอันผู้นี้มีความลับอื่นแฝงอยู่ เป็นความลับที่มีเพียงเว่ยเหวียนหยางเอียนและหนานกงเชี่ยนโหรเท่านั้นที่ทราบ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใด เว่ยเหวียนจิบน้ำชา ผลักทะเบียนประวัติชุดหนึ่งไปที่ริมโต๊ะ เพราะรู้ว่าเจ้าต้องการถาม ข้าจึงเตรียมไว้ล่วงหน้า เจ้าดูเอาเองเถอะ เจียงลี่จงประสานมือคารวะ พลิกดูทะเบียนประวัติ เห็นอักษรสีแดงชาติประเมินคุณสมบัติไว้ว่า ระดับหนึ่งบน เขามองดูตัวอักษรใหญ่สีแดงสด ผ่านไปนานยังไม่ได้กล่าววาจา ผ่านไปอีกครู่หนึ่งค่อยจ้องมองหยางเอียนด้วยนัยน์ตาร้อนแรง ไปต่อยตีกันอีกรอบ ข้าต้องการคนผู้นี้ ระดับหนึ่งบนคือสิ่งใด ด้วยความรอบรู้และสายตาของเว่ยกง ไม่มีทางลดมาตรฐานอย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าในภายภาคหน้า สีชีอันผู้นี้จะต้องประสบความสำเร็จ อย่างน้อยก็เป็นค้องทองเท่ากับตนเอง บุคลากรเช่นนี้ย่อมต้องช่วงชิงมาไว้ในมือ หยางเอียนครั้นจะสนใจ เว่ยกง เจียงลี่จงนวดริ้วรอยที่หางตา กล่าวอย่างไม่ยอมรับว่า ไม่อาจเห็นว่าหยางเอียนเป็นบุตรบุญธรรมของท่านและลำเอียงเช่นนี้ เว่ยเหวียนไม่ตอบ เจียงลี่จงกล่าวเสียงดังว่า หากเจ้าไม่ให้ข้าจะแพร่เรื่องนี้ออกไป หยางเอียนดูว่าเจ้าจะต้านทานค้องทองคนอื่นได้หรือไม่ เว่ยเหวียนขมวดคิ้ว แล้วกล่าวว่า บังอาจ